สวัสดีค่ะทุกคน วันเราจะมา ไปบ้านยายปิ่นนะคะ ไปกินอินทผลัมนะคะ
ใน ถ่ายทางดิ
นี่ แน่
เดี๋ยวจะถ่าย เลยไข่ป่ะ ไปเลยครับไป โมโม อย่าบ่ต้องยืนมือบ่ต้องยืนมือย่างไป <laughs> ไหนลองชิมสิ ระวัง
กินเท่าไหร่
กินเลย ไอ้ฝาดไหม อาจจะว่า โอ้อันเยปินมันมีแคนดิซี่เป็นบ่
คนในสี
คนในซี่
เฮ้ยเหรอ
<laughs> นี่
ญาติอาตุ
อ๋อมันมาฝาดติ
เน้นอากินมันก่อน หวานบ่ล่ะ
อืมอืมมันชอบมันซุยดีเนาะอืมอร่อยไม่หวานไอ้ไม่ไม่นั่นเนี่ยก็บ่ฝาดปะ ข้าวนั้นมันคือฝาดปะ ข้าวนั้นมันคือฝาด อืมอร่อยอร่อยอืมอร่อย
อ้าวจะติดใจ
อืมอร่อย อุ้ยอร่อยค่ะ อืม อาจจะวะ อืม มันแซ่บเลยล่ะ อืม อืมอร่อย
อยากกินอันเหลือง
อืมลองกินนี้แม่อืมกินสุกก็คือกิน เออ มันฉ่ำหวานฉ่ำมากเลย
มันมอนี่ลูกยาย
มีแค่สิบอันเองมันมา <laughs> มีแค่สิบอันเอง
นะยาย
<laughs> มันยังเขียวอยู่ลูกมันต้องเหลืองถึงจะแสบอืม อืมคนมากินเนาะ อีกกี่วันอีกอาทิตย์หนึ่งเหรอ
กินจนเลี่ยน
สี่สิบวัน
โอ้อีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งพอได้ล่ะ
โอ้อีกเดือนหนึ่งมากินใหม่นะลูกนะ
กินจนเลี่ยน
<laughs> เลี่ยนยังไง
จะกินหลายอยู่ดอกลูกแต่ว่ามันท่าน
<laughs> เป็นไรก็ปีที่แล้วอยู่เนาะ
กินจนเลี่ยง
กินไรก็เป็นไรก็ปีที่แล้วเนาะ
เป็นไร
เปรี้ยว
ฮะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
พ่อยายบอก